เรื่องจะไปเบิกนะเพิ่น
มีดงบ่มีไม้สิเอาหยังมาเป็นป่าพี่น้อง
เออแม่น
น้ำมหาสมุทรบ่มีหินก้อนล้านสิเป็นแก้งอยู่บ่อนใดพี่น้อง
<laughs>
เจ้าสบายดีพี่น้อง แขกภายใน เอฟ ซี พี่น้องภายในและก็ต่างประเทศพี่น้อง สบายดีพี่น้องท่านผู้ชม Vat Channel พี่น้อง ขนเพื่องพี่น้องมื้อนี้เพิ่นจ้างขนเพื่องพี่น้อง ขนเพื่องเงิน ไปไว้ให้งัวกินพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันพี่น้อง
การอยู่การอยู่เดี๋ยวนี้
เออการอยู่เพิ่นมัด
มัดห้าว
ห้าวกับปานนั้นพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ยเพิ่นมัดห้าวแก้เพื่องไปอันนั้นพี่น้องเอ้ย ไปไว้อยู่ภาคอยู่บอนเก็บเพื่องพี่น้อง จะน้อยหูหูพี่น้องอันบอนเก็บเพื่องอยู่บอนใดนั้นสิ บาสิท้ายตามไปเลยพี่น้องเอ้ย ก็บ่ไกลปานใดพี่น้อง บอนเก็บเพื่องก็ได้ ปันเขาแล้วมันมีประโยชน์พี่น้องเพื่องก็ได้เอาไว้ให้งัวกินพี่น้องเอ้ย โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เหลือแต่กองพางพี่น้องเอ้ย เขาขึ้นเหล่าแล้ว จังน้อย เต็มรถก็ยังทายออกไปอีกพี่น้องเอ้ยเอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง พี่น้องเอ้ยสิได้ออกแล้วบาดนี้ เอาไปส่งบอลเก็บเครื่องพี่น้องเอ้ย เอาไว้ให้งัวกินพี่น้อง เต็มรถแท็กเลยพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ฟางก็มีประโยชน์เครื่องก็มีประโยชน์พี่น้อง แกไปไว้บอนเก็บเครื่องพี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด โอ้โห เครื่องล่วงลงเลยพี่น้องเครื่องเฮียเลยพี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง มาครับเอซี่เงี้ยเพื่อนพี่น้องผลเฟื่องพี่น้องเอ้ย
โอ้มวยขนาดมวยขนาด
หนุ่มรอพ่อกระเทินพี่น้อง ใกล้สีฮอดบอลเอาลงแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้จะฮอดบอลเอาลงแล้วพี่น้อง โอ้ไกลเติบพี่น้องเอ้ย ไถหัวก่อนพี่น้องเอ้ย ไถหัวก่อน เขาไว้ในเดินพี่น้องเอ้ย เอาไว้อยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย ไถหัวก่อนพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง เอาเขาไว้ใน สางเก็บเฟืองนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย แก่เฟืองเอาไว้ให้งัวกินพี่น้อง เอาไว้เก็บไว้ย่ำหน้าฝนพี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง รถขับเคลื่อนล้อหน้าพี่น้อง รถอีแท็กบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง ที่ได้เอาลงอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย ถอยเข้ามาไว้อยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย บอลเก็บเฟืองพี่น้องเอ้ย คนมุ่งสังกะสีไว้พี่น้องเอ้ย โอ้สวยสดงดงามพี่น้อง อ่า เอาไว้ชะนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ถอยเข้ามานี่พี่น้อง
พี่บ่พี่บ่
ไปได้ไปได้เบรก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  ไปไหนก่อน เออ พอพอพอ ห่างหน่อยหนึ่งเด้อเข้ามาเลย หักขวาหน่อยนึงหักขวาหน่อยนึง โอเคโอเคซื้อมาเลย จะได้เอาลงนี่พี่น้องเอ้ย
พอพอพอ
คลิปนี้เอาเท่านี้ เท่านี้ก่อนพี่น้อง ขอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องขอบใจ ทุกคนพี่น้อง ขอบใจละลายพี่น้องฮอตบอลเอาลงแล้วพี่น้องเอ้ย ยกบริบูรณ์พี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องบ๊ายบายพี่น้อง